ต้มไก่บ้านร้านสามพี่น้อง อร่อยมาก เขามาเป็นหม้ออย่างนี้นะคะ แล้วตักใส่ถ้วยให้เราแบบนี้ เนื้อทอด ชิมรสชาติต้มไก่บ้านนี้คือ หอมเครื่องเทศ แบบ เครื่องเทศอ่ะ มันไม่ใช่เครื่องเทศ เป็นเครื่องเทศต้มยำ แต่มันไม่ใช่ต้มยำนะ อืมไก่
เขียวยี่สิบใส่ถุงพี่ได้ยังคะ
ยังครับ
ยังใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคงได้ใส่ทุกอันนี้แหละ เพราะว่าไม่น่าจะกินหมด
<laughs>
อร่อยมาก
นี่มือเบาๆเธอเหรอ
ฮะ
<laughs> นี่มือเบาๆเธอเหรอ
<laughs> เออ หนูอะตอนจอดรถหนูบอกว่า เรากินข้าวมาแล้ว มื้อนี้เราจะกินเบาๆเพราะว่า พอเป็ดเปิดเปิดเปิดเมนูขึ้นมา โอ้ยพี่ อันนี้ก็กิน อันนี้ก็น่ากินนะ
อืม
เฮ้ย อันนี้ก็อร่อยนะพี่ อันนี้ก็อร่อยมากนะพี่
เตรียมโต๊ะเลยบัด
มันเลยเบาเลยอะ แต่แต่มื้อนี้ก็ไม่ได้เบานะ เป็นมื้อเผ็ดมากนะ มีแต่เมนูเผ็ด ตอนนี้เขาก็ยังมีรสชาติเผ็ดอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่เยอะ เขาใส่พริกสดที่เอาไปคั่วกระทะ เดี๋ยวอธิบายไก่บ้านร้านนี้ฟังนะ น้ำมันเหมือนน้ำต้มยำ แต่ว่ามันไม่มีเครื่อง ไม่มีเครื่องต้มยำ คือพริกพริกเผาอะ แต่ว่ามันเป็นพริกคั่ว น้ำซุปอะ กลมกล่อมละมุนละไมไม่เปรี้ยว ออกเค็มนิดนึงไม่มีรสหวาน ออก เออเออถ้าถ้าใครแปลคำว่ารสนัวนัวไม่ออก อันเนี้ยคือรสนัว รสนัวกลมกล่อม เออ ผลไม้มาแล้วนะ
ผลไม้มา
ระวังนะ
โอ้โหขาเบลอเลย
อืมผลไม้ที่สวน ถาดนี้ร้อยยี่สิบ มีเลมอน มีแคนตาลูป มีสับปะรด มีแตง
แคนตาลูป
แตงโม
แคนตาลูป
หนูพูดว่าแคนตาลูป
หนูพูดว่าเลมอนไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ หนูพูดว่าเลมอนเหรอ ไม่หนูติดโน้ตมา น่ากินมาก ดูสิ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 มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ มากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ อาหารอีสานแซ่บแซ่บ ใครที่กดไลค์คลิปนี้ให้หนูนะ หรือว่ากดติดตามหนูในคลิปนี้นะ ขอให้อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากกินของแซ่บๆก็ได้กิน อยากกินของอะไรอร่อยๆก็ได้กิน อยากกินของอะไรที่มันหายากก็ให้ได้กิน ในทุกๆมื้อที่นึกอยากจะกิน โอเค ขอบคุณค่ะ กินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย